สวัสดียามเช้าๆครับ ก็สภากาแฟกันเหมือนเดิม กับทอมมี่ ในรายการสัพเพสาระ วันนี้ก็ อากาศสบายๆ ในช่วงยามเช้า ก็คงจะคุยกันเรื่องของผู้นำ ที่ต่อจากเมื่อวาน เพื่อที่จะให้รู้ว่าในแวดวงของการค้าเนี่ย เขามีผู้นำที่ทำให้องค์กรพัฒนาต่อเนื่อง แล้วก็ประสบความสำเร็จ เติบโตมียอดมีกำไร จุดเริ่มต้นเนี่ยเกิดจากภาวะผู้นำจากภายในก่อน ก่อนที่จะเป็นผู้นำในเรื่องของความรู้ความสามารถ ผู้นำในใจเนี่ยก็มาจากการฝึกฝน หรือพรสวรรค์ที่มีมา แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการฝึกฝนล่ะครับ ฝึกสติฝึกควบคุมอารมณ์ก่อน ก่อนที่จะ เป็นผู้นำทางวิชาการทางความรู้ เพราะว่าสองสิ่งนี้ต้องไปคู่กัน การฝึกจิต การเป็นผู้นำทางความคิด เป็นผู้นำทางอารมณ์เนี่ย ก็คือจะต้องใช้ประสบการณ์ ผ่านร้อนผ่านหนาวประสบการณ์ตรงที่เรา ได้รับได้ปฏิบัติกันมา ถึงจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ โดยปกติภาวะผู้นำเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นหรอกครับในเรื่องปกติ แต่ถ้าเจอวิกฤตเมื่อไหร่เราก็จะรู้ว่าขบวนการที่จะคิด นำพาองค์กร ไปสู่ทางออกเนี่ยเป็นยังไง บางองค์กรก็ ไปไม่เป็นนะครับ เละเทะเหมือนกัน ยิ่งช่วงโควิดอย่างเงี้ย เราจะเห็นว่าการแก้ไขของบางประเทศเนี่ย ก็ไปได้สวย ในแนวโน้มที่ดีนะครับ อย่างประเทศจีนอย่างเงี้ย เขาก็ไปได้ อย่างบางประเทศก็ ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ เละเทะ นี่ฮะ นี่ก็คือการแก้ปัญหา แสดงออกถึงภาวะผู้นำ ได้ง่ายๆ เห็นชัดเจนเลยครับ ในยุคพศแบบนี้ ก็คือการที่เป็นผู้นำทางอารมณ์ เป็นผู้นำทางจิตใจ ตัวนี้จะสำคัญ ก่อนที่จะเป็นผู้นำทางวิชาการทางความรู้ ซึ่งจะคู่ขนานกันไป ก็อยากจะ ให้เราลองไปปฏิบัติดูนะครับ การที่จะเป็นผู้นำทางอารมณ์ทางจิตใจก็ไม่ยาก ขอให้เรามีสติ เรามีการฝึกฝน การพัฒนา การเรียนรู้ได้ ข้อมูลก็จากหนังสือเล่มนี้นะครับ ที่เอามาคุยให้ฟัง เพื่อจะได้ให้เรา ต่อสู้วิกฤตในช่วงโควิดแบบนี้ ก่อนที่จะ ไปทำธุรกิจส่วนตัว สำหรับผู้ที่มีภารกิจนะครับ ผู้ที่ไม่มีภารกิจก็อยู่บ้านกักตัว เพื่อที่จะลดเชื้อปลอดเชื้อ นะครับ โอเคนะครับ ขอให้มีความสุขครับ สวัสดีครับ